วิชาคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเข็มอีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาทบทวนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันนะคะ ก่อนอื่นครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ลองพูดตามกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย คำคล้องจอง เด็กน้อยน่ารัก รู้จักทักทาย พนมมือน้อมไหว้ กล่าวสวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพาที เด็กชายอย่ารอรี สวัสดีครับเลย เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆจำได้ ลองพูดคำคล้องจองให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยายฟังด้วยนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีความสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราไม่มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง จะทำให้คอมพิวเตอร์เปิดไม่ติดและใช้การไม่ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่ง จอภาพ จอภาพ ทำหน้าที่แสดงผลได้ทั้งตัวหนังสือ รูปภาพ และวิดีโอ ไม่นำมือไปจับหรือแตะที่จอภาพ ระวังไม่ให้น้ำโดนจอภาพ วิธีการทำความสะอาด ให้เด็กๆใช้ผ้าชุบน้ำแล้วบิดให้แห้ง เช็ดไปที่บริเวณหน้าจอภาพค่ะ อุปกรณ์ที่สอง ซี พี ยู ซี พี ยู ทำหน้าที่คำนวณทางคณิตศาสตร์ ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ แล้วยังเป็นหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ไม่ควรวางเครื่องดื่มใกล้กับ ซี พี ยู เพราะน้ำอาจจะหกใส่ ซี พี ยู และทำให้ ซี พี ยู เสียหาย วิธีการทำความสะอาด ใช้ผ้าชุบน้ำและบิดให้แห้ง เช็ดบริเวณตัวเครื่อง ซี พี ยู ค่ะ อุปกรณ์ที่สาม แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ ใช้พิมพ์ข้อความทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และตัวเลข แป้นพิมพ์มีปุ่มต่างๆมากมาย แต่ละปุ่มจะทำงานไม่เหมือนกัน ไม่เคาะหรือกดแป้นพิมพ์แรงๆ ไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มมารับประทานในขณะใช้งาน ใช้ไม้ปัดขนไก่ทำความสะอาดอยู่เสมอ ไม่ให้ฝุ่นจับ อุปกรณ์ที่สี่คืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ อุปกรณ์ที่สี่ก็คือ เมาส์ นั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมอุปกรณ์นี้ถึงชื่อเมาส์ เพราะว่ารูปร่างของเมาส์นั้นคล้ายกับหนู ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า mouse นั่นเอง ดังนั้นอุปกรณ์ชนิดนี้เลยมีชื่อว่า mouse นั่นเองค่ะ เมาส์ทำหน้าที่ชี้โปรแกรมต่างๆบนจอภาพ วิธีการดูแลรักษามีดังนี้ หนึ่ง ไม่เคาะเมาส์กับพื้นแรงๆ และระวังไม่ให้เมาส์ตกกระแทกพื้น เด็กๆ คะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณครูหายไปค่ะ มันกระจัดกระจายไปทั่วเลย เด็กๆ ช่วยคุณครูหาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หน่อยได้ไหมคะ เอ๊ะ มันหายไปไหนนะ เด็กๆ มาช่วยคุณครูตามหาทีละภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพนี้ เอ๊ะ เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเจ้านกแก้วตัวน้อย ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นั่นเอง ต่อไปหนังสือ หนังสือใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นั่นเอง ต่อไปภาพนี้ ภาพนี้ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูภาพต่อไปกันเลย ภาพนี้ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นั่นเอง ต่อไปภาพนี้ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปภาพนี้ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นั่นเอง ต่อไปภาพสุดท้าย ภาพนี้ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ